สวัสดีค่ะ พี่น้อง รินฟินแลนด์มาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง รินไปเก็บเห็ดมื้อนี้ค่ะ ว่าสิบ่ไป ฝนตกตอนเช้าพี่น้อง มาฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ ต่อจากคลิปที่เก็บไปแล้วเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้อง ดอกบักใหญ่ บ่คิดบ่ฝัน พุ้น ส่ำนิ้วมือโลดพุ้นนะ เบิ่ง <laughs> ส่ำนิ้วมือไปเลยค่ะ พุ้น โอ้ย ป่านี่ ป่าใกล้บ้านละค่ะ ทำความสะอาดเห็ดกันเนาะค่ะเนาะ ต้องเว้าหลาย แต่ว่ารินสิเฮ็ดเห็ดเหลืองก่อนนะคะ เห็ดเหลืองก็ได้หลายค่ะ บ่เคยได้หลายขนาดนี้ ครั้งแรก ครั้งแรกเลยค่ะ นี่ ได้หลายพุ้น ดอกก็งามเลยพี่น้อง นี่ ก็สิทำใส่นี่ละค่ะ เคลียร์ใส่ เป็นจั่งใดพี่น้อง ตอนเช้าฝนตกตกพี่น้อง ยามมื้อแลงมาละแดดออก แจ้งจ่างป่าง พุ้นน่ะ อู้หู สะออน เคยได้แบบนี้เลยค่ะ ครั้งแรกนะคะ นี่มีแต่ดอกตะปูตะปิ เห็นแต่เพิ่นไปเก็บเนาะค่ะเนาะ รินก็บ่เคยได้จักเทื่อ ดีใจหลายในครั้งแรก ของเห็ดเหลืองเนาะค่ะ โอ้ย ยับไปพี่ มันนั่น เคียง นี่นะคะ อิหยังคะ ทักทาย อากาศดี ยามมื้อแลง แต่ว่าอย่าว่าดีเด้อพี่น้อง เย็น อากาศเย็น หนาวค่ะ ตอนแรกรินว่าสิเฮ็ดอยู่ข้างนอกเด้ บัดนี้ลมวอยๆ แล้วพี่น้อง ว้าย อีเผิ้งหอบอันถาดอันนี้ ตอนแรกขนออกไปเบิดแล้วค่ะ นี่ขนออกไปทางนอกกะละมังขนออกไปเบิดแล้ว ปูสาดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลมพัดวือบัดเดียวหลังบ้านนะคะ โอ้ย ขนเข้ามาคือเก่า <laughs> หนาว <laughs> ขี้หนาวตัวค่ะ นี่นั่นตอนคลอดลูกอยู่ไทยเฮาน่ะเนาะค่ะเนาะ เงินทองก็บ่มีดอกพี่น้อง บ้านๆ เนาะ อยู่กำค่ะ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นกำเนาะ อยู่ไฟนั่นล่ะค่ะ อยู่ไฟ อยู่หม้อกำ ก็อยู่บ่ได้เด้ค่ะ รินอยู่กำบ่ได้ ลูกชาย คลอดลูกชายคนแรกของแม่คิม แม่รินน่ะ คนใหญ่นะคะ อยู่กำบ่ได้ แล้วพอมาคลอดคนสอง นี่ก็บ่ได้อยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ มันก็เลยน่าจะเฮ็ดให้แม่รินขี้หนาวก็เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ อู้ ดอกนี่พี่น้อง หนักหนักหนักตึงเลยแหม <laughs> สมบูรณ์คักเด้อค่ะ มาทำความสะอาดเห็ดซอยรินนะคะ มื้อนี้หมาน แหกหมาน ป่าใหม่ บ่ได้ไปไกลเลยพี่น้อง ป่าหลังบ้าน ป่าทางรถไฟ รินตั้งชื่อให้เพิ่นเนาะค่ะ ป่าทางรถไฟ มาฮอดแล้วก็ปั่นกินข้าวแล้วพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวสองเทื่อแล้ว <laughs> นี่แหละ ถ้าแม่รินอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ สิกินข้าวดูๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ แต่ว่าเวลาไปทำงานน่ะ มันบ่หิวเด้อค่ะพี่น้อง มันบ่ได้ค่อยกินเด้ แต่ว่าถ้าอยู่บ้านนี่ โอ้ย หิวแต่ข้าว ไปออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ไปออกกำลังกายก็ได้เห็ดมานำ มันก็สุดยอดแล้วเนาะพี่น้อง ย่างจนขาลาแปงแซงพุ้นล่ะค่ะ ย่างซาวเบิ่งเนาะค่ะ ป่าบ่เคยเข้า ป่าทางรถไฟ แต่มันบ่แม่นหม่องไปเก็บเห็ดเผิ้งเนาะค่ะเนาะ อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนั้นบ่เคยเข้าจักเทื่อเนาะค่ะ แต่เห็ดออกบ่เคยเข้า แต่ว่าตอนเห็ดบ่ทันได้ออกอะ เข้าอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าเข้าไปหาเบิ่งหมากบลูเบอร์รี่นะแหมค่ะ หาเบิ่งบลูเบอร์รี่นะ พอได้เก็บอยู่ แต่ว่าหั้งตอนเห็ดออกบ่ทันได้เคยไป ก็เลยย่างไปซาวเบิ่งกันนะว่าซั่น ถ้าไปได้ซ้ำเนาะค่ะนี่ แต่ว่าเห็ดเหลืองนี่บ่แม่นได้อยู่ทางพุ้นหรอกค่ะ เห็ดเหลืองได้อยู่หมายเก่าเพิ่นนี่ล่ะค่ะ หมายเก่าทางเข้าป่าทางที่แม่รินจอดจักรยานหม่องเก่าเพิ่นล่ะค่ะ แต่ว่ารอบนี้เพิ่นออกหลายเพราะว่ารินบ่ได้ไปอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะค่ะ บ่ได้ไปอาทิตย์หนึ่ง เพิ่นก็เลยใหญ่ มันก็เลยได้คือได้หลายเนาะค่ะ นั่น เห็นบ่ โอ้ย สะออน นี่มันก็สิใส่ฟรีซไว้เด้นี่ค่ะ ใส่ฟรีซไว้ ยามอยากก็จั่งสิ แต่ว่าใส่ฟรีซแบบสดๆ นี่เด้ค่ะ บ่ได้ลวกเด้ รินใส่บ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นเด้ค่ะ <laughs> บ่ลวก ใส่ไว้เลยสดๆ เนาะค่ะ ยามนั้นเฮาสิเฮ็ดกิน เฮาจั่งเอาออกมาต้มน้ำร้อนๆ ก็เอาลงหม้อโลดพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่เป็นฟองอันปูมขึ้นคือจั่งเห็ดเผิ้งเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดง่ายอยู่ค่ะเห็ดอันนี้ แล้วกินก็บ่ท้องอืดคือเห็ดเผิ้งเด้ค่ะ นี่เป็นคนมันบ่ถืกกันกับเห็ดเท่าใดเนาะค่ะเนาะ แต่หั้นมักมักเด้พี่น้อง มัก ตอนที่เห็ดเผิ้งออกใหม่ๆ นะ รินกินซุมื้อซุมื้ออยู่ 2 อาทิตย์ คือว่ามันคิดอยากไปพี่น้อง แกงใส่บักบวบน้อยอยู่หัวเฮือนนั่นล่ะ บาดทีนี้พอตกอาทิตย์ที่สองมาพี่น้อง เจ็บท้อง ไปเข้าห้องน้ำก็บ่เข้า บ่ออก บ่เข้า บ่เข้า ไปนั่งบักโดนก็บ่แล้วแหมค่ะ เจ็บอยู่หั่นล่ะ เจ็บทีนิดทีนิด มันก็เลย เอ้า ไปเว้าให้หมู่ฟัง หมู่ก็เว้าคือกันว่า เออ ฉันกินเห็ดฉันก็คือเธอล่ะว่าซั่น แสดงว่าเฮาเป็นนำเห็ดเด้ ฉันก็บ่เคยเป็น นางว่า เอ้า เป็นนำเห็ดอีหลีล่ะ หรือว่า เพิ่นบ่ได้ออกมาปีที่แล้วน่ะเนาะค่ะ ปีที่ผ่านมาน่ะ เพิ่นเห็ดบ่ออกเลยค่ะ อยู่ฟินแลนด์น่ะ เพราะว่าฝนบ่พอเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยสิจั่งใดแล้ว คิดเองนะนี่ค่ะ มันคิดเองบ่รู้ดอก เว้าไปจั่งซั้นล่ะ <laughs> แล้วมาแท้ก็สิเป็นนำมันกระเพาะลำไส้เจ้าของนั่นล่ะค่ะ เนาะ ก็อย่ากินหลายเท่านั้นล่ะพี่น้อง นั่นล่ะ แม่ลินจั่งเก็บไปให้หมู่ให้พวก มักเก็บค่ะ บ่มักกินดอก แต่ว่าเห็ดเหลืองนี่บ่ให้ไผหรอกค่ะ เพราะว่าลินมักกิน ถืกอยู่ บ่เจ็บท้องค่ะ บ่เจ็บท้อง เห็ดเหลืองนี่กินดี เห็ดไอ้ซุปปิโลนี่ก็บ่เจ็บท้องค่ะ เพิ่นกินแซ่บอยู่ คั่วอ่อมใส่ไข่แหมค่ะ คือจั่งเห็ดขอนขาวบ้านเฮานี่ล่ะ แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บๆ ใส่ผักอันนางตู่แหน่ หอมห่วยๆ พุ้นล่ะค่ะ ผักนางตู่ ฝากเอื้อยลาวซื้อมาเด้ แต่ไกลๆ พุ้นเด้ ผักอีตู่ก็ได้ เอื้อยลาวไปเมื่อกี้ลาวเนาะค่ะ เมื่อกี้ลูกลาวล่ะ แล้วก็ไปใกล้สวนเพิ่นที่เขาเจ้ามีสวน มี โอ้ เพิ่นมีเบิดซุอย่างเลยพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดขาย เพิ่น คนผู้ใดอยู่ฟินแลนด์ก็สิรู้จักลาวอยู่ดอก สวนลาวชื่อว่าอัน สวนพี่นุชเนาะค่ะ ชื่อเจ้าของสวนลาวนั่น ฝากเพิ่นซื้อมา เพิ่น โอ้ย เพิ่นปลูกผักขายเป็น โอ้ สุดยอดดีๆ พี่น้อง ยอมรับ ยอมรับ เจ้าเก่ง เก่ง เก่งอีหลี ซื้อนำเพิ่นดูอยู่ดอกค่ะ เพิ่นมางานวัดงานหยังจั่งซี้ ลินก็ซื้อดูอยู่ มักซื้อผักเพิ่น เพิ่นให้หลายแล้วก็ผักเพิ่นงาม บ่มีสารพิษค่ะ ปลอดสารพิษ เพิ่นผ่านการที่ว่าเขามาตรวจนะคะ สารพิษอีหยังเพิ่นบ่ได้ใส่หยังเลยค่ะ ปลอดสารพิษ ปุ๋ยเปื่อยหยังเพิ่นบ่ได้ใส่ ขนาดนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็เลยได้ขายดีดีเด้พี่น้อง คนรู้จักเพิ่นทั่วฟินแลนด์หลาย ลินว่า ลินก็สิปลูกคือกันปีหน้าพี่น้อง รอเบิ่งเด้อค่ะเด้อ รอติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ คือลินบอกล่ะค่ะ ปีนี้เฮาบ่ทันได้พร้อม เพิ่งสิมาอยู่ได้ปีกว่าๆ ทั่วสิมาซ่อมแซมนู่นนี่นั่น ซื้อบ้านเก่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ บ้านเก่าของฝรั่งคนฟินนี่ล่ะค่ะ บ้านเก่าเพิ่น บ้าน โอ้ เก่าคักแล้วพี่น้อง แต่ว่าข้างในเพิ่นก็ซ่อมแซมไว้ให้หลายอย่างอยู่ เฮาก็มาเฮ็ดเอานิดหน่อยเนาะค่ะ ถ้าซื้อบ้านใหม่ก็เงินดาวน์บ่ถึงดอกพี่น้อง แต่นี่ก็แพงอยู่ เก็บเป็นปี เป็นหลายปีพุ้นน่ะจั่งได้เงินดาวน์ก็ได้ แพงเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ เฮ็ดมาทำความสะอาดเห็ดพูดคุยกันเนาะค่ะ กับพี่น้องเนาะ นี่ล่ะว่ามื้อนี้แม่รินดีใจได้เห็ดเหลืองนำเพิ่นจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ บ่เคยได้นำเพิ่นดอก ถ้ามีแต่เห็นว่าเขาเจ้าไปเก็บ เขาเจ้าได้หลายหลายเด้อพี่น้อง ได้เป็นสองถังสามถัง ก็บ่ได้ฮู้ป่านำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะยามมัน คันมันมาออกกันอยู่แถวบ้านเจ้าของนี่ หรือว่าป่าที่เฮาเคยไปเคยเที่ยวนี่ ถ้าเพิ่นออกเฮาก็จั่งได้กินเนาะค่ะเนาะ แต่มันออกใหม่ๆนี่ รินซื้อนำเพิ่นเด้ค่ะ ซื้อนำพี่ที่ทำงานนำกันล่ะ เคยซื้อนำลาวทุกปีล่ะค่ะ ซื้อนำลาวทุกปี ลาวขายให้ เพราะว่าปีนี้รินก็ย้านมันคือปีที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ว่าย้านฝนบ่ตกอีก แล้วลาวมีป่าอยู่หลังบ้านลาวแหมค่ะ ที่ลาวกว้างแล้วลาวมีป่าเป็นของเจ้าของแหมค่ะ ก็เลยซื้อเพิ่น เพิ่นก็ขายให้โลละ 15 ยูโรค่ะ ปีนี้เนาะ ปีที่ผ่านมารินจำบ่ได้ดอกค่ะ แต่ว่าปีนี้นะซื้อนำลาวโลละ 15 ยูโร ก็ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ แต่ว่าอันที่นี่มันผันมาออกเนาะพี่น้อง นี่มาออก แต่ว่าออกก็แม่รินก็บ่ค่อยได้หลายดอก ก็นี่ล่ะค่ะ ที่เราได้หลายรอบแรกนี่ล่ะค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ อุดหนุนกันเพื่อนที่ทำงานนำกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นไปเก็บก็ทั่วสิเห็นก็คือเจ้าของไปเก็บนี่ล่ะเนาะพี่น้อง ก็ใบไม้ยิ่งแต่หล่นลงตอนนี้นะ โอ้ย หาบ่เห็น เหลียวก็บ่เห็นดอกพี่น้อง ถืกแสงแดดแน่ ใบไม้หล่นลงแน่ ก็สีเดียวกันไปเบิดล่ะค่ะ นี่ อันทำความสะอาดแบบนี้แล้ว เห็ดเหลืองนี่แม่รินก็สิแพ็คใส่ฟรีซไว้เลย แต่ว่าเห็ดซุปปิโลนี่ก็สิต้มใส่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ต้มสองน้ำพุ้นล่ะค่ะ ต้มสองเทื่อ เป็นหยังคือต้มหลายน้ำแท้เนาะค่ะ เพราะว่าอันแม่รินบ่มักกลิ่นเพิ่นค่ะ กลิ่นเพิ่นนี่กลิ่นเพิ่นแฮง ต้มน้ำเพิ่นออก ถ้าต้มสองเทื่อใส่เกลือนำ กลิ่นเพิ่นก็สิหมดไปเนาะค่ะเนาะ เวลามาเฮ็ดกินก็สิกลิ่นก็สิบ่ค่อยมีแหมค่ะ บ่แม่นว่าอันย้านเพิ่นเป็นพิษเป็นหยังเด้ค่ะ รินบ่มักกลิ่นเพิ่น แต่ว่าหั้งมักกินอยู่ นั่นล่ะค่ะ แม่รินเคยตากแห้งอยู่เด้ค่ะพี่น้อง ปีนั้นที่ว่าเอื้อยเรียนนำกันนี่ล่ะ ทำงานนำกันพร้อมพู้นละเดี๋ยวนี้ เอื้อยลาวคนจังหวัดเดียวกันกับแม่รินล่ะค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ แต่ว่าลาวเป็นคนผู้ไทยเนาะค่ะเนาะ แต่สมัยเรียนภาษานำกัน ลาวมาหาไปเก็บอยู่ป่าอันที่แม่รินไปเก็บตอนนั้นล่ะค่ะ ป่ามันใหญ่ๆ อะ ป่าม่านศาลาน่ะค่ะ โอ้ ได้บักหลายเด้พี่น้อง รินก็มาตากแห้งไว้ บัดนี้พอสิมาเฮ็ดกิน มันเป็นกลิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกลิ่นแล้วรินบ่มัก รินก็เลยให้หมู่รุ่นน้องไอ้ที่ว่าเพิ่นเรียนนำกันล่ะค่ะ เพิ่นกลับไทย รินก็เลยเอาให้เพิ่นไปเบิดเลยเนาะค่ะ นั่นแหละ ตั้งแต่นั้นมากะ รินก็บ่ตากแห้งอีกเลยค่ะ เพราะว่ากลิ่นแม่รินบ่มักค่ะ ผู้มักก็มักล่ะค่ะ มักไผมักมันเนาะ แต่ว่าถ้ายามบ่มีก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า แต่รินว่าสู้เห็ดเหลืองบ่ได้ดอกค่ะ เห็ดเหลืองนี่ แต่มาอยู่ฟินแลนด์ใหม่ๆ นั่น แฟนแม่รินพาไปซื้อเอาเด้อค่ะ เพราะว่าบ่รู้จักไผ แล้วก็บ่มีหมู่มีหยังเนาะค่ะ ไปโรงเรียนใหม่ๆ บ่ทันได้รู้จักไผเนาะ ก็ฮู้อยู่ค่ะ ฮู้จักหมู่ แต่ว่าหมู่ก็เข้าป่าบ่เป็นนะแหมค่ะ บ่มีไผเข้าป่าเป็นนะคะ หมู่แม่รินรุ่นแรกๆ ที่เรียนนำกัน เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นหมู่กันคือเก่าล่ะค่ะ พ้อกันตั้งแต่สมัยเรียนเนาะค่ะ ไปมาหาสู่กันอยู่คือเก่า หมู่แรก คนแรกของแม่รินเนาะค่ะ นาง โอ้ย ตอนนี้นางได้งานเฮ็ดแล้วตัว เพื่อนหมู่แม่รินนะคะ นางเลี้ยงลูกน้อยค่ะ ตอนแรกนางก็ไปเฮ็ดงานนำแม่รินล่ะ ทีนี้มันมีกะเช้ากะแลงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยลำบากเพราะว่าลูกน้อยเนาะ ทีนี้เพิ่นมาได้งานใหม่ มาได้งานใหม่ เพิ่นก็โชคดีกับเพิ่น เหมาะกับเพิ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้บ้านนำ แล้วก็ลูกน้อยนำเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ บ่มีหยัง รินพามาทำความสะอาดเห็ดก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะเนาะ มาพูดคุยทักทาย รินก็สิขอตัวลาไปแล้วค่ะพี่น้อง รินก็สิทำอันนี้ล่ะนี่ เฮ็ดอันนี้ไปนำ ก็สิผ่าทุกดอกเลยเด้อค่ะ นี่ นี่ ดอกน้อยดอกใหญ่นี่ ผ่าเลยค่ะ เพิ่นมีฮู คือรินบอกล่ะค่ะ ข้างในเพิ่นน่ะ เฮามองบ่เห็น นี่ มันสิมีดำๆ จังซี้พี่น้อง นี่ มีดำๆ มีหยังเห็นบ่นั่นค่ะ นี่ นี่ ผ่าแล้วก็ปัดปัดปัดออกแล้วก็ใส่ไว้ นี่ทำเห็ดเหลืองสิแล้วแล้วค่ะ นี่ก็เฮ็ดโซปิโรต่อเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเนาะ รินก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งเข้ามาเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้รินโดยตั้งแต่ที่แรกจนมาถึงเท่าซุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณสำหรับ 200 การติดตามเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จั่งใดก็ขอโทษขออภัยไปทางเอฟซีที่ผู้เพิ่น บอกว่า อันสายกล้องเร็ว ลายตาโน่นนี่นั่นก็ขอโทษด้วยค่ะ รินขอโทษหลายๆ แล้วก็รินสิปรับปรุงตัวคำแนะนำทุกอย่างที่เอฟซีไปแนะนำเข้ามาเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยังค่ะ แนะนำเข้ามาเลย รินสิปรับปรุงแก้ไขค่ะ ให้ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะเนาะ มือใหม่ฝากนำแหน่เด้อค่ะเด้อ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนค่ะ แม่รินไปละค่ะ สวัสดีค่ะ